ตาจ๋าตาจ๋ามาแล้วจ้า
อะไรมา
อันนี้ใช่ของตาไหมจ๊ะ
ไหน
อันนี้ใช่ของตาไหม
นี่แหละของตา
และในกล่อง
ตาสั่งไว้น้านุ้ยเขาสั่งให้หมอนุ้ยสั่งมาให้
ค่ะและในกล่องนี้มันมีอะไรบ้าง
ไหนวันนี้สิวันนี้ อันนี้อะไร
ใช่
เนี่ยคือเลื่อย ตัดกิ่งไม้
อ๋อ
นี่แหละตาสั่งมาเลื่อยตัดกิ่งไม้
แล้วมันตัดยังไงอ่ะ
มันจะมีใบเลื่อยไง ใบเลื่อยเดี๋ยวตาก็เปิดดูมันจะมีใบเลื่อยตัดกิ่งไม้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งตัดแล้ว เวลาก็ไม่ต้องเสียแล้วเราสบายไวด้วย
งั้นตาจ๋าก็ไม่เหนื่อยต่อไปแล้วสิ
ก็เหนื่อยน้อยลงก็ไม่ค่อยเหนื่อยแล้วสิ
ไม่ต้องกินเบียร์เวลาตัด
อ้าว
มาแกะกันเลยดีกว่าอยากรู้แล้วว่าข้างในมันจะมีอะไร
ได้สิ ตาก็อยากจะดูมันมีอะไรนะหยิบไปมีดมามีด
อ่ะ
ตัดเลยนะ
จ้ะ
ตัดแล้วเนี่ยซื้อมาตัดเลย ตัดกันเลย ใครร้องเพลงกันฟังเนี่ย
ก็เสียงตาจ๋าไงหนูจำได้
เลย เพราะไหมล่ะ โอ้ดีนะไม่ออก ฟังทีวีป่านนี้ตาดังมานานแล้ว
เออ
นี่แอนแอนมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
นี่มาแล้ว นี่ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว หมด
ตาจ๋า อยากรู้ว่ามันคือยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อมันนะ
อ๋อ
นี่ไง เขาเขียนมานี่ไง นี่ไงนี่เลย อ่านเนี่ยอ่านย่ออะไรเนี่ย
Black and Decker หนูนึกออกแล้วหนูเคยได้ยินแบรนด์นี้ชื่อนี้
เขาก็มีแบรนด์อยู่ มาแกะดูกัน แกะดูเลย
ดูสิ
ดูซิมีอะไรมาบ้าง นี่แหละเอาไว้ตัดกิ่งไม้ดึงมาแล้วนะ
เอาเลย
แอนแอนดึงมาละ
โอ้โห
อะไรเนี่ย มาแล้วหมดยัง
เอียงแล้ว
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เอียงแล้ว
เครื่องตัดกิ่งไม้ดอกตัดกิ่งไม้ นี่เห็นไหม มันเป็นไฟฟ้าเสียบปลั๊ก เรามีใบเลื่อยไม่มีแต่มันต้องมานั่งแยกแยกนี่ละ
อืม
เขาจะมีมาให้เลย นี่คือใบเลื่อย
อืม
มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยคมมากเลย ถ้าเลื่อยราคาถูกๆก็มีอยู่ แต่ใบเลื่อยเนี่ยมันก็อาจจะทื่อไว แล้วก็เป็นสนิมได้ง่าย แต่นี่เข้าใจว่ามันมีแบรนด์เข้ามาตรฐานอยู่ มันก็ใช้ได้นาน นี่
โอ้โห พอดีกับร่องกิ่งไม้เลยนะเนี่ย
ล่องกิ่งไม้อะไรได้ระวังล่องนิ้วด้วยนะเนี่ยอันตราย
แล้วถ้าตัดนิ้วจะขาดไหมคะ
ตัดนิ้วเนี่ยนะ
อืม
โอ้ ต้องลองนิ้วมิงกี้ก่อนป่ะ
ได้งั้นก็เอานิ้วตาก่อนแล้วนิ้วหนูทีหลัง
อ้าวเป็นแบบนี้
ตาจ๋า
ว่าไงอ่ะ
คือตรงใบมีดอ่ะมันเป็นเหล็กใช่ไหม และมันจะเป็นสนิมไหมอ่ะ
โอ้เหล็กเนี่ยแหละมันก็โอกาสเป็นสนิมได้มากอ่ะแต่ถ้าเกิดเหล็กที่มีเหล็กมาตรฐานเนี่ย มันจะเป็นสนิมได้ยากแต่ยังไงก็แล้วแต่มันก็เกิดสนิมอยู่ดีแหละเพราะฉะนั้นก่อนใช้งานเนี่ย หรือเลิกใช้งานเนี่ยเราต้องทำความสะอาด แล้วก็ต้องหล่อด้วยน้ำมัน ทาเคลือบเอาไว้ เขาจะได้อยู่นานติดน้ำมันก่อน เนี่ยน้ำมันเนี่ยเห็นไหม แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำมันในแห้งว่ะ
อืม
เนี่ยเราก็ต้องเคลือบก่อน เวลาใช้งานมันก็ ลื่นดีใช่ป่ะ
อืม
เครื่องจักรเครื่องกลเนี่ยมันต้องใช้น้ำมันหล่อลื่นเท่านั้นแหละใช่ป่ะ
อืม
คนเราเวลาทำงานก็ต้องหล่อลื่นด้วยน้ำผิวน้ำ เหมือนกัน
เบียร์ละสิไม่ว่า
เบียร์ของตาอยู่แล้วของตา นี่ก็หล่อน้ำมันหล่อลื่นไว้ ใช่ไหมล่ะ
อืม
เนี่ยใบเนี่ยชักขึ้นชักลงเห็นไหมเนี่ย
อืม
มันก็ต้องมีการเสียดสีธรรมดาเหล็กตัวเหล็ก เราถ้าเกิดน้ำมันใส่ไว้เขาเนี่ยเขาก็หล่อลื่น เขาก็ทำงานได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ยี่ห้ออะไรก็ที่ดีไงแล้วแต่ ถ้าขาดการบำรุงรักษาเนี่ย มันก็อยู่กับเราไม่นานมันก็พัง
อืม
มันก็พัง ตามปกติแล้วอันเนี้ยเขาใช้ด้วยเครื่องยนต์ มือไม่เจฟ้า
อืม
แต่เครื่องยนต์มือตาเห็นว่า มันสำหรับเป็นงานข้างนอกไฟมันต่อไม่ได้ไกล นะ
อืม
ถ้าเกิดในบ้านแค่นี้ เราก็ใช้ไฟฟ้านี่แหละ เครื่องยนต์เนี่ยมันต้องไป พอถึงเวลาก็ต้องไปให้ช่างเขาเช็คเครื่อง เข้าศูนย์เช็คเครื่องยนต์เครื่องอะไรของมันเนี่ย ถ้าเราเองไปซ่อมเองไม่ได้แต่เนี่ยอยู่ในบ้านเราเราก็ไม่ต้องไปใช้เครื่องหรอกเสียบปลั๊ก เขามีแค่บำรุงรักษาก็คือตัวเองเนี่ยแค่หยอดน้ำมันเข้าไป นะบำรุงรักษาเก็บให้เรียบร้อย ใช้เสร็จก็ปาดให้เรียบร้อย มันก็ใช้ได้นานอยู่ นี่อะไรเนี่ยนี่คือกาด
หน้ากากจ้ะ
นี่ไง กาดมัน
ใช่หน้ากากป้องกันโควิดไหม
ไม่ใช่ละ
เรา
เนี่ย
แบบเฟซชิลไงก็ป้องกัน
นี่กาด นี่ป้องกันอันตราย นี่ก็มีให้มาด้วย นี่ไง ใส่มาให้
เอาไปใส่
นี่มีน็อตมาให้ด้วย
ถ้าเครื่องนี้ตัดได้ผลดีนะหนูให้เลย
มิงกี้จะให้อะไรตาเหรอ
ก็ให้ไปตัดกิ่งไม้ที่แม่บ้านหนูไง
ไม่รู้จะให้อะไรเพลงตลอดเลยนะเนี่ย
ตาจ๋า
บ้าไง
ใบมีดมันคมมากไหมอ่ะ
ผมเนี่ยกิ๊บเลยเนี่ย โดนไม่ได้เลยเนี่ยคมมากเลย
มันตัดขาดใช่ปะ
ตัดขาดไม่เหลือเลยเนี่ย
แต่มีอย่างหนึ่งที่ตัดไม่ขาด
ตัดอะไรไม่ขาด
ตัดใจไม่ให้หนูรักตากับยาย
นั่นแน่มิงกี้นี่
วันก่อนหนูปากดีวันนี้หนูปากหวาน
Black and Decker ตาเคยใช้สินค้าเข้ามาอยู่ตั้งนานแล้ว ก็ไม่เห็นจะเป็นไร
อืม
สิ่งที่สำคัญถ้าเกิดมีของแท้มันจะมีตรงนี้
อืม
มาดูตรงนี้ นี่จะพิมพ์ไม่ได้พิมพ์เป็นตัวปั๊มมาเลยเนี่ย
อืม
นี่เว็บ Black and Decker เลยเป็นบริษัทเขาเนี่ย
อืม
เขาจะพิมพ์แบบปั๊มนูนมาเลย
อืม
แล้วตัวล่างก็ดูที่ซื้อมาเป็นยี่ห้อนี้ รุ่น TG มองเห็นไหม
อืม
4245 TG เนี่ย Black and Decker เห็นไหม
อืม อืม
แล้วก็มีรหัสเบอร์เครื่อง number อยู่นี่
อืม
รหัส number เครื่องเขา เห็นไหมใบเลื่อยเนี่ยคมกริบเลยเนี่ย คมมากๆใบเลื่อยจะวิ่งไปวิ่งมาเงี้ย เนี่ยรางมันเนี่ยจะวิ่งไปวิ่งมาเพราะฉะนั้นมันจะมีน้ำมันหยอด หยอด หยอดไว้ให้ตลอดเลย เวลาใช้แต่ละครั้งต้องหยอดน้ำมัน เพราะว่า ใบกิ่งไม้เนี่ยมันมียางของกิ่งไม้ลามเกาะแล้วเนี่ยมันจะไม่ออก มันก็จะเป็นสนิมในใต้ผิวของยางที่เกาะกิ่งไม้ มันจะขัดไม่ได้ทำให้กินผิวของเหล็กทำให้เสียหายได้ เราก็เคลือบด้วยน้ำมันก่อน
อืม
ก่อนที่ยางกิ่งไม้จะมาติด นะ
อืม
แล้วนี่ดูนี่ ความปลอดภัย
ไหนจ๊ะ
นี่ความปลอดภัยเขาจะมีสวิตช์ข้างหน้า นะสวิตช์หลัง เห็นไหม สวิตช์เนี่ยเป็นมาตรฐานของเครื่อง ใหญ่ระดับที่ใช้งานอุตสาหกรรมในโรงงานใหญ่เลย ป้องกันมือไปโดน กดปุ๊บเนี่ยแล้วมือนี่ไปโดนก็อันตรายเห็นไหม
อืม
เขาก็เลยให้มีสวิตช์ตรงนี้ตวงจับทำงาน
อืม
จับปุ๊บ กดนี่ปุ๊บแล้วบีบเนี่ยจะวิ่งเลย เนี่ยกดปุ๊บบีบนี่จะทำงานถ้านี้ปล่อยก็จะดับ
อืม อืม อืม
การมือไปโดนกิ่งไม้ไปตัดกิ่งไม้นี่ไปโดน
อืม
กดปุ๊บอันตรายเกิดขึ้นเลย กดอันนี้ก็ไปติดอันนี้ก็ไปติดต้องกดพร้อมกันปุ๊บ เนี่ยถึงจะติดทำงานได้
อืม
นะมีความ safety ปลอดภัยเพราะฉะนั้นนี่อันตรายเครื่องมือ อันตรายตัวคนต้องระวังให้ดี อันตรายสำหรับเครื่องกิ่งไม้ใหญ่ๆที่ว่าใหญ่ๆแล้ว
อืม
มันก็สามารถตัดได้ แต่ความสามารถถ้าเกิดเกินขีดจำกัดแล้วอ่ะ
อืม
ในหลายครั้งเนี่ยมันก็เกิดอันตรายต่อใบมีดได้เพราะฉะนั้น
อืม อืม
เราก็ไม่ควรจะไปตัดกิ่งไม้ที่ใหญ่
อืม
ๆนะเอาที่พอประมาณก็มันแล้วก็ใช้มันจะได้ใช้งานได้นาน ใช้งานได้นาน
อืม
เอาละเดี๋ยวเรามาเปิดดูสิเดี๋ยวลองเปิด เอามาลองกันดีกว่าพูดไปกับแพ้เองตลอดนั่นแหละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่จับอย่างนี้
อืม
ซึ่งมันไม่ถนัดเลยเวลาจับอย่างนี้เลยครับ กดนี่เลย กดเข้ามาเลยแล้วนี่ก็เป็นสวิตช์
อืม
นะครับแล้วกดอีกทีหนึ่ง นี่ ดับ ติดใช่ไหม เขาป้องกันให้มือเราไม่ให้ไปตรงนี้ให้เราจับอยู่ตรงนี้ตลอดแล้วถือให้ดี นะแล้วก็กดเข้าสายเข้าไป เนี่ยแล้วเวลาตัดกิ่งไม้อะ ใบไม้มันลงมาล่างเนี่ยใบ เราก็ควรจะเสยไปข้างบน นี่นะข้างล่างก็ ใส่เข้าไป อย่างนี้ ป้องกันอันตรายได้ นี่ครับพื้นที่เราจะต้องตัด กิ่งไม้เนี่ย เป็นต้นโมก ครับใบยาวเลยข้างบนก็ยาวเนี่ย ยาวมากเลยนะครับ นู่นเลยต้นโมก นี่ต้นโมกเท่านั้นเลย เราจะตัดให้ตรงๆนะครับสองฝั่งเลยนี่ต้นโมก ต้นโมกครับ เราจะ ใช้เครื่องเนี่ยตัด ปกติใช้มือตัดแง่แง่แง่เมื่อย มายาวเลยเราจะได้ตัดได้ไวขึ้น โอเคนะครับพื้นที่ตรงนี้ดูผมจะต้องตัด
ยามมาอยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอถึงเธอไม่ไหว อยากจะผูกคอตายที่บนยอดไม้วันละหลายหลายครั้ง ตั้งแต่พี่ไปรบพบเธอครั้งโน้นมันถูกมนต์ครั้งกลับมานอนละเมอเพ้อเสียจนจิตผวังนึกถึงความรังพาทั้งเราร่วมรักกัน อยู่ที่แดนแคว้นแห่งเวียดนาม ตั้งแต่จากเวียดนามพอมาถึงเมืองไทยที่ตายพอ สุดนาระทมต้นตรอมคิดถึงชมยง ทั่วโมงยา ที่ต้องทนเงียบเหงา ทั้งเย็นและเช้าดวงจิตวาบวามวันละทั้งวันคืนทั้งคืนยามจะนอนอาวรณ์เพื่อทวนถึงแม่สาวเวียดนาม คนงานของทหารหนุ่มไทย
นี่เราใช้เครื่อง ตัด สูงเลย ส่วนยอดบนผมจะให้มันยาวๆให้คุมไว้สวยๆงาม ถ้าคนใช้มือตัด ยังไม่เสร็จแล้วครับนานนาน อีกนาน กินเบียร์เมาไปก่อนละยังไม่เสร็จเลย นี่ครับสูงเลยเนี่ยตัดเครื่อง ใช้เวลาประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แต่งให้เรียบร้อยเนี่ยประมาณ25 นาที ครับใบไม้ที่เหลือเนี่ยเยอะแยะเลย เราก็คงจะไม่ได้ฝาดเอาไปทิ้ง เราก็เก็บไว้โคนต้นไม้ สับใบให้มันเล็กๆลงเป็น เป็นปุ๋ยของพืช ต่อไป เนี่ยหลังจากเราใช้งานแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาทำความสะอาด ใบไม้ ปัดให้หมด
เอาให้เกลี้ยงเลยนะคะ
ปัดนะ
ให้เขาเนาะ จะได้ดูดีๆอยู่นานๆใช่ไหม
เนี่ยยางไม้ มันจะได้ไม่เกาะ นะยางไม้มันจะได้ไม่เกาะ
เป็นไงตา
ไวมากเลย
ถ้าเป็นกรรไกรตัดได้ขนาดนี้ไหม
ตาไม่ตัดตาเมื่อยนั่งกินเบียร์ดีกว่า
<laughs>
เมื่อย
ดีไหมดีมาก
ครับเสร็จแล้วก็ผ้าค่อยๆเช็ด ทำความสะอาด
จู
ระวังจะโดนใบมีด แต่อย่าลืมนะครับทำความสะอาด เราต้องดึงปลั๊กไฟออกก่อนให้เรียบร้อย นะครับ เช็ดทำความสะอาด คราบยางไม้ ล้างออก ครับจะได้ใช้นาน แล้วก็หยดน้ำมัน เคลือบไว้ เคลือบน้ำมันไว้ เคลือบไว้ ครับ ขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษา เครื่องมือเครื่องใช้ถ้าเรารักษาให้มันดี ก็อยู่ได้นาน ถ้าเราไม่บำรุงรักษา ให้เครื่องดีมาตรฐานไงก็ ไม่สามารถจะอยู่ทนได้ นะครับ โอเคนะครับ เรื่องบำรุงรักษา เสร็จแล้วก็ใส่ปลอก มันกินอยู่ครับ โอเคเรียบร้อย แล้วก็เอาไปเก็บ ใช้งานได้เรียบร้อย
ใส่กล่องเหมือนเดิมนะครับ
ครับเก็บแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อย เรียบร้อยใช้ละ เป็นหลายเดือนเป็นเดือนเดือน จะใช้ได้อีกนาน เก็บให้ดี คู่มือถ้าไม่เข้าใจเนี่ยครับมาอ่านดู มันจะปรุงรักษา เรียบร้อยเรียบร้อย จบ เยี่ยม
เป็นไงคะ การนำเสนอเครื่องตัดแต่งกิ่งไม้ ช่วยให้เรามีเวลาว่างมากขึ้น สะดวกสบายแป๊บเดียว หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย